ของนายนพรัตน์หรือว่าแอลหลังจากที่เจ้าตัวเองตัดสินใจยอมมอบตัวเพราะไปยิงรถกู้ภัยจำได้ใช่ไหมครับแล้วเมื่อวานนี้เจ้าตัวเองเนี่ยเข้ามาแถลงข่าวกับทางตำรวจยืนยันว่าจริงๆแล้วไม่ได้คิดจะไปยิงเด็กนักเรียนจนทำให้โรงเรียนในปทุมธานีปิดตัวกันไปเนี่ยเกือบยี่สิบโรงเรียนล่าสุดวันนี้เขาคุมตัวเจ้าแอลเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะจะพาไปทำแผนทันทีที่เอาตัวออกมาเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าเลยสิบโมงเศษๆปรากฏว่าแอลยอมรับว่าเครียดนะฮะและก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยได้ตีเมียกับตบเมียจริงๆแต่ประเด็นทั้งหมดเนี่ยเขายืนยันว่าเขามีเหตุและผลที่ต้องทำร้ายเมียเพราะเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้ เราได้คุยกับทางด้านพ่อของแอลพ่อแอลบอกว่าเมียเนี่ยเอาเงินแอลที่ขายน้ำท่อมใช่ไหมกับใบกระท่อมเนี่ยล้านสี่เอาไปปั่นสล็อตเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตอนนักข่าวเจอแอลก่อนจะพาไปทำแผนเจ้าตัวก็เลยยอมรับเนี่ยนะครับว่าเตะต่อยทุกวันเพราะจับได้ว่าภรรยาไปมีคนอื่นและถามว่ามีหลักฐานไหมเจ้าตัวบอกว่ามีหลักฐานทุกอย่างแต่ยืนยันไม่เคยฉี่ใส่ภรรยา
เอลวันนี้เป็นยังไงบ้าง
แม่บอกว่าเครียดกว่าเมื่อวานเยอะเลย
ใช่พี่
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างวันนี้ สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ดีขึ้นยังคะพี่
ไม่มีคำว่าดีขึ้นหรือนะ
เขาเขา แฟนเราบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย โดนเขาโดนทำร้ายมาจริงไหมครับ
เอลวันนี้เป็นยังไงบ้าง
นี่ฮะขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมีภาพต่อตอนจะขึ้นรถไหม ปล่อยต่อเนื่องไปเขาเดินไปจนกระทั่งขึ้นรถของทางตำรวจเนี่ยนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยคุมตัวออกจากห้องขังเพื่อขึ้นรถตำรวจและหลังจากนั้นเนี่ยแหละคือตอนที่เขาพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำร้าย ภาพมีต่อเนื่องไหม นี่ฮะเอาปล่อยเสียงมาเรื่อยๆครับ
ร้ายมาจริงไหมครับ
จริงครับ
เราทำอะไรเขาบ้าง
ทำอะไรเขาบ้าง
ซ้อมเตะต่อยคือว่าพี่ถ้าการที่ว่าไปแอบไปเอาใครว่าพี่รับได้ไหม
อ่าแล้วแล้วเขาไอ้ไอ้ที่เราบอกว่าเขาแอบเอากับคนอื่นเนี่ยหมายถึงว่าเราคิดไปเองเราหลอนไปเอง
ผมมีหลักฐานไหม
มีหลักฐานไหมแอล
ไงเขาว่าอย่างเงี้ยจริงไหม
ผมมีหลักฐานทุกอย่างที่ผมพูดอ่ะ
อ่า
เออ
แล้วแล้วแล้วเขาอยู่ไหมใส่ใส่ magazine นะครับ
พี่ถึงขั้นเยี่ยวใส่เขาเลยไหมคะ พี่ฉี่ใส่จริงไหม
ไม่จริงใช่ไหมแค่ทุบตีใช่ไหม แค่ทุบตีอย่างเดียวเนาะ
ชมฮะประเด็นคือยอมรับว่าตีเมียจริงๆนะฮะและขณะเดียวกันหลังจากนั้นเขาพาไปทำแผนคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าแอลเนี่ยตอนที่ยิงรถกู้ภัยจอดรถทิ้งหลังจากนั้นชิงซาเล้งชิงซาเล้งเสร็จคุณผู้ชมฮะก็เปลี่ยนรถแล้วก็ไปบุกบ้านพ่อตาเพื่อจะจับพ่อตาเป็นตัวประกันเพื่อให้พ่อตาพาไปหาเมียแต่ปรากฏพ่อตาอ้างว่าบอกเนี่ยไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เมียไปอยู่ไหนรู้แต่ว่าไปอยู่ชลบุรีไอ้นี่ก็เลยหิ้วพ่อตาขึ้นรถไปด้วยจนในที่สุดพ่อตาเนี่ยลงหนีระหว่างทางวันนี้เขาก็เลยพาเจ้าแอลมาชี้จุดที่บ้านพ่อตานะครับจุดที่มาจี้จับตัวพ่อตาปรากฏว่าทันทีที่เดินทางมาถึงทีมงานเปิดภาพสำคัญขึ้นมาหน่อยน้าสาวของมิ้นเมียของแอลเนี่ยแหละเป็นน้าสาวนั่งรออยู่ที่หน้าบ้านเห็นบอกว่าร้องไห้ปรากฏว่าเจ้าแอลเดินเข้าไปเนี่ยฮะกราบขอขมาเลย
เรียบร้อย
ขณะเดียวกันวันนี้ตอนที่ก้มกราบเดี๋ยวลองเพลย์ภาพกลับไปตอนก้มกราบอีกรอบหนึ่งนะฮะเห็นบอกว่าเจ้าตัวยืนยันว่าการจับพ่อตาเป็นตัวประกันแค่ต้องการให้ช่วยติดต่อหาเมียแต่ไม่ได้คิดจะทำร้ายนี่คือช่วงตอนที่ร้องไห้แล้วเข้าไปกราบน้าของมิ้นหลังจากนั้นเนี่ยแอลก็เล่าให้ทางตำรวจฟังว่าตอนที่มาถึงบ้านพ่อตาเนี่ยอยากให้พ่อตาติดต่อหามิ้นแต่พ่อตาอ้างว่าไม่มีเบอร์โทรศัพท์รู้แต่ว่ามิ้นเองเนี่ยอยู่จังหวัดชลบุรีหลังจากนั้นก็เลยล็อกตัวพ่อตาขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับวนอยู่ช่วงหนึ่งปฏิเสธไม่ได้เอาปืนจี้พ่อตานะฮะแล้ววันนี้ตอนที่คุมตัวอยู่เนี่ยสุดท้ายพอตอนพาไปทำแผนก่อนจะกลับเห็นบอกก็ก้าวไปกราบเท้าน้าสาวของคุณมิ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ซึ่งช่วงนี้ตำรวจเองก็บอกอ่ะพอแล้วเดี๋ยวรีบกลับโรงพักก็แล้วกันอ่ะดูบรรยากาศตอนที่เข้าไปอำลาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ และหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะเขาพากลับเข้าที่โรงพักลาดหลุมแก้วตัดภาพไปที่ลาดหลุมแก้วเลยนักข่าวก็ถามอีกรอบหนึ่งก่อนจะเข้าห้องขังว่าอยากจะฝากบอกอะไรมิ้นก็คือเมียไหม เจ้าตัวบอกไม่มีอะไรจะบอกแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่แอลบอกอะไรถึงภรรยาบ้างคะ
ขอโทษนะ เป็นครั้ง
ภรรยาโอ้โหไม่มีอะไรที่พี่จะพูดเลยพี่สาวถ้าใครเป็นผมก็ไม่มีใครรับได้หรอกพี่
อืม
ใช่
ยังรักเขาอยู่ไหม ยังยังรักเขาอยู่ไหมหรือว่า
ไม่ ถือว่าเป็นแม่ของลูกแค่นั้นเองครับพี่แค่คิดไว้แค่นั้นไม่มีอะไรมากมายพี่
อืม อืม
แต่ไม่น่าทำมาผมขนาดนี้พี่นะ
อืม
เอาบอกไม่น่าทำกับผมขนาดนี้เลยแล้วเขาเรียกเพราะนะเขาเรียกนักข่าวว่าพี่สาวพี่สาวนี่คือเหมือนกับใครเป็นผมเนี่ยก็คงทนไม่ไหวคือเมื่อวานนี้พ่อแอลบอกนะฮะลูกเขาเนี่ยเสียเงินไปล้านสี่แล้วก็อ้างว่าน้องมิ้นเนี่ยเอาไปปั่นสล็อตล่าสุดวันนี้ปรากฏว่าพ่อตาของแอลนะฮะคนที่โดนจี้จับตัวไปมาโรงพักปรากฏว่าคุณรวยรวยเนี่ยเป็นพ่อตาของแอลลงมาบันทึกประจำวันกับตำรวจบอกมอเตอร์ไซค์หายโดยลุงเนี่ยบอกกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าณขณะนี้เนี่ยมิ้นเนี่ยเขาไปอยู่ที่ชลบุรีก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรกับมิ้นมากนักเดี๋ยวฟังเสียงลุงรวยหน่อยฮะ
คือเราก็มาแจ้งความไว้เนาะ
อืม
เห็นเขาบอกว่าอยู่กับเพื่อนอะไรยังไง
ที่เหตุการณ์วันนั้นไปขอให้ความช่วยเหลือจากใครนะคะเพราะตอนที่เรากระโดดลงจากรถอะค่ะ
พ่อคะตอนนี้ลูกสาวเราเป็นยังไงบ้างคะบอก
ยังอยู่ยังอยู่ชลบุรีอยู่
อาการเป็น ยังอยู่ชลบุรีอยู่อาการแกเป็นไงบ้างแล้วจ๊ะตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ไม่มี
แล้วได้คุยกับมิ้นบ้างหรือยัง พ่อได้คุยกับมิ้นบ้างหรือยังคะ
เลยไหมครับพ่อ
คุณผู้ชมฮะคือตัวของน้องมิ้นเองเนี่ยโดนคุมตัวมาตั้งแต่วันที่เจ้าแอลมายิงกู้ภัยและตอนนี้มิ้นเนี่ยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยล่าสุดรู้ใช่ไหมว่าแอลเนี่ยเข้าไปในห้องขังหลังจากทำแผนวันนี้ผู้สื่อข่าวแจ้งมาว่าเกิดอาการคลุ้มคลั่งดูบรรยากาศหน่อยฮะเห็นบอกว่าแอลตะโกนเสียงดังมากเพราะแอลกำลังกังวลว่าตัวเองจะได้ประกันตัวหรือเปล่าภาพหน้าห้องขังครับขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวสังเกตการบอกได้ยินเสียงโวยวายออกมาจากห้องควบคุมตัวจนมีบางช่วงเนี่ยเห็นบอกว่าต้องเอาแม่เนี่ยเข้าไปพูดคุยด้วยเพื่อให้เหมือนกับเกลี้ยกล่อมให้แอลเนี่ยใจเย็นลง ดูภาพหน่อยสิครับ
เองดูสิลูกเองน่ารักไหมแอล
ข้างหลังเนี่ยฝั่งข้างหลังเอาไปข้างหลังนะพี่
แอล
ครับผม
ผู้กำกับรับปากเองใช่ไหมผู้กำกับก็ทำให้ใช่ไหมเองรับปากกับผู้กำกับได้ไหม ครับ ว่าเองจะไม่ฆ่าตัวเอง ได้ไหม เนี่ยต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่เลยได้ไหม
ต้องสู้อะไรอะไรครับ
ป๋าฟังดีนะไม่เครียดไม่เครียดไม่เป็นไรติดคุกไม่เป็นไร แม่ฟังอะกูออกมาไม่ทันป๋าแม่แค่นั้นเอง
โอ้ย
ไม่แม่ไม่ได้ตายหรอก
เออ
แม่รอลูกเออแม่ไม่ได้ตายหรอก
แม่
เออเพราะแม่ต้องเลี้ยงหลานเลยคน
เออตัวแค่นั้นเองไม่ตัวอะไรเลย
อยู่บอกว่าเดี๋ยวอยู่กับคนอยู่บ้าน
ได้
แม่ก็ได้เข้าสวน
เอากำลังไปขึ้นรถตู้ไปใช้รถตู้ไป
หาย่ามันตายแล้วเก้าสิบกว่า
นะ
ปู่มันตายแปดสิบกว่า
ภารกิจนี้
เออ รถเราเรา ทำมากินเนี่ย
เออ
แล้วใครนั่งรถตู้บ้าง
เอาใครนั่งรถตู้บ้าง สืบ
ไปเอามาเซ็นนี่ก่อนไหม
มาเซ็นมาเซ็นอีกทีเนี่ยกำลังขึ้นรถ
มานั่งเซ็นนี่ก่อนที่ไปถ่ายภาพเราเนี่ย
อันนี้ต้องบอกก่อนนี่เป็นภาพก่อนไปทำแผนนะครับเขาคือเขาเอาแม่เนี่ยมาเจอแต่หลังจากทำแผนเสร็จเนี่ยเขาพาเข้าห้องขังปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับโวยวายโวยวายจนแม่เนี่ยต้องมาพูดคุยด้านหน้าห้องขังเพื่อปลอบใจเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดยอมรับว่าเครียดล่าสุดเนี่ยเราได้คุยกับแม่ของแอลเนี่ยนะครับก็คือคุณละออคุณละออเองเนี่ยบอกกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาเป็นว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเยี่ยมแอลแล้วแอลเครียดก็เลยพยายามปลอบว่าอย่าเครียดนะส่วนเรื่องของการประกันตัวแม่ยืนยันว่าจะหาเงิน สองแสน ยื่นประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยนะครับและแอลเนี่ยจนถึงขนาดนี้ยังไม่ได้เจอกับน้องมิ้น โดยเบื้องต้นแอลมันรักมิ้นมากระยะหลังเนี่ยลูกชายมักทะเลาะกับมิ้นเป็นประจำเรื่องหึงหวงและเรื่องปัญหาการเงินส่วนที่ว่ามิ้นเล่นสล็อตเนี่ยจริงๆยอมรับเนี่ยนะฮะเห็นบอกมิ้นก็เป็นหนี้ตัวเองหลายแสนก่อนหน้านี้แม่ของแอลแฉเลยเงินในบ้านหายจนในที่สุดเนี่ยไปสอบถามก็ปฏิเสธสุดท้ายเลยขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาตำรวจมาตรวจสอบลายนิ้วมือสะใภ้เลยยอมรับว่าเอาเงินไปจริงนี่แหละเลยทำให้แอลมันโกรธอ้าวฟังเสียงแม่ตอนให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่เคยทะเลาะเพิ่งมาทะเลาะช่วงหลังเนี่ยเพิ่งมีปากมีเสียง
เออ ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะแม่
นี่มาทะเลาะกันเรื่องเรื่องเงินแล้วก็เรื่อง ไปเปิดแชท เจอ พูดคุยกับหนุ่มเงี้ย
อ๋อหึงหวง
แล้วก็ เออแอลหึงหวงแอลแอลรักเมียมาก
อ๋อ
หวง
เราเราที่ผ่านมาเขาทะเลาะนี่มีแบบว่าใช้กำลังอะไรกันบ้างไหม
ก็ก็ธรรมดาค่ะผัวเมีย
ชลบุรีจ้า
ส่งใบ
ส่งใบอะไรจ๊ะ
ส่งใบท่อม
ส่งใบท่อม อ๋อคือเขาทำงานเหรอจ๊ะ
ส่งใบกระท่อมตลอด
เออคือจะไปส่งที่
เกือบเกือบจะทุกวัน
ไปส่งชลบุรีเหรอแม่ไปกับ
ไป ไปกับแฟนเนี่ยพอไปไหนก็ไปกับเมียเขา
ไปกับ แม่
วันที่มอบแหละวันเช้า
จ้ะ
พอดีเนี่ยคุณแจ๊ดแกไปที่บ้านกับสจชัยวัฒน์แล้วก็ทีมงาน
อ่า จ้ะ
ท่านนายกเมง อยู่
อืม
ละแหง
จ้ะ
ท่านนายกหลายๆคนเลยก็สนิทกันเขาก็ไปหา
อืม เขาก็เลยให้แม่
เพราะเขารู้ว่าบ้านที่บ้านเป็นทำมาหากิน
จ้ะ
ไม่ได้ไปหาเรื่องใครไม่มี
อืมเขาก็เลยให้แม่ไปเกลี้ยกล่อมเหรอจ๊ะ
เออ
เราเขา
พอดีจังหวะลูกชายโทรมาพอดี
จ้ะ
เราก็เลยว่าติดต่อก็สจชัยวัฒน์เลยลูก
อื ม
กับลุงแจ๊ดลุงแจ๊ดเขามาอยู่เนี่ยอืมเขาก็ยินยอม
เขาก็ยินยอม มาแต่โดยดีอืม
นายอำเภอก็ไปวันนั้น
จ้ะ
คุณผู้ชมครับอันนี้คือตอนพูดเรื่องเกี่ยวกับกรณีปมที่ทำไมถึงยอมมอบตัวและพอเอาแอลไปคุมในห้องขังปรากฏแอลอาละวาดขึ้นมาอีกโดยการตะโกนเสียงดังแม่ก็เลยต้องไปพูดอยู่หน้าคุกเพื่อปลอบใจลูกอีกอาจดูภาพหน่อยฮะ
ไม่โกหกหรอกแม่ ไม่ใช่แม่ทำ ใช่ใช่แม่ไม่โกหกหรอกจะโกหกลูกทำไม
นี่คือภาพที่แอลเหมือนตะโกนถามเรื่องเกี่ยวกับการประกันตัวแม่ก็เลยเยาแม่ไม่โกหกหรอกเดี๋ยวแม่จะหาเงินมาประกันตัวตัดภาพสุดท้ายเลยครับเอาตัวแอลไปฝากขังที่ศาลครับคุณผู้ชมครับโดยวันนี้คุมตัวแอลเนี่ยนะครับเพื่อจะไปฝากขังเห็นบอกว่าตอนเอาไปฝากขังแอลร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็อย่างที่บอกนี่ฮะเดี๋ยวถ้ามีเสียงดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะเปิดเสียงขึ้นมาหน่อย เนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เขาจะต้องมีการเอาตัวแอลเนี่ยไปฝากขังเนี่ยนะฮะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยการเอาไปฝากขังครั้งนี้ก่อนที่จะขึ้นรถผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าได้กราบแม่หรือยังเพราะแอลมีอาการคลั่งในห้องขังเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าอยากจะกราบแม่แอลยกมือไหว้แล้วก็บอกว่ากราบเท้าแม่แล้วในขณะที่แอลนั่งบนรถยังร้องไห้ตลอดเวลาซึ่งตำรวจจะคุมแอลเนี่ยนะครับไปส่งศาลจังหวัดปทุมธานีท้ายคำร้องส่งฝากขังคัดค้านการประกันตัวด้วยเดี๋ยวลองดูนี่ฮะนั่งร้องไห้เลยไหนมีเสียงไหมตอนเอาแอลขึ้นรถตอนเอาไปฝากขัง
โอเค แล้วเนาะพี่แอล โอเค
นี่ฮะ มีตอนเขาเดินมาไหม โดยเบื้องต้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่า ทางด้านของตำรวจเองเนี่ยนะครับก็น่าจะคัดค้านการประกันตัวขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีตอนที่เข้าไปจับกุมด้วยเห็นบอกว่าตอนที่ยิงกู้ภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแอลอาจจะต้องโดนเรื่องของการใช้อาวุธปืนเพิ่มเติมอีกอ่ะนี่ก็คือเบื้องต้นแอลนะฮะคนที่ตำรวจตามล่าและทำให้โรงเรียนต้องหยุดเกือบยี่สิบโรงเรียนเมื่อวานนี้ในปทุมธานี